ไปเอา
เวลากินก็เติมน้ำตาล
พี่น้อง ตำพริกเกลือบ้านโคกเยอะจ้ะ เมื่อนั่นที่ลงคลิปงวดแล้ว พี่สาว แต่
เอา
อันนี้น้องสาวจ้ะ <laughs> แต่หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
ถุงมาใส่ดิ
เอาใส่ถุงเนาะ
ใส่ถุงเลย
ใส่อย่างแรก ขั้นแรก
เกลือ
เกลือ
พริกป่น
พริกป่น
กระเทียม
กระเทียม ใบมะกรูด
ใบมะกรูดกำจัด
ผงนัว
ไม่รู้
<laughs> ผงนัว
เรียก
พริกป่นขาดไม่ได้พี่น้อง
เรียกอะไรก็ไม่รู้
ตำแป๊บเดียวนะ
ถ้าเราใส่ไอ้กระเทียมมากแล้วก็
จะแฉะ
มันแฉะ
พี่น้อง
ทีนี้ถ้าใส่
ฟังเสียงเด้อ คนละคลิปกันนะคะอย่าว่าคลิปคนละคนตำจ้ะ แต่ว่าสูตรเดียวกันเนาะ
ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมน้อยมันก็จะฟูแบบแห้งๆอ่ะ
ใบมะกรูดขาดไม่ได้ใบมะกรูด เนี่ยพี่น้อง
อ้าว
เนี่ย
โชว์
โชว์โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเอายกหน่อยยกหน่อยนี่นี่พี่น้องสีสันเป็นไง เดี๋ยวฝรั่งมา <laughs> บ่แม่นฝรั่งมาเที่ยวหาฝรั่งมาจิ้มจ้ะ <laughs> บอกว่าฝรั่งมา
มะม่วงดิ
<laughs> ตำพริกเกลือนิดเดียวเรียกหาฝรั่งเลย
ตำเยอะแล้วมันปรุงไม่ค่อยลงตัว
<laughs> อัน อ๋อ เดี๋ยวอีบ่แซ่บเนาะเกินสูตรเนี่ย สำเร็จเลยพี่น้อง นี่ แห้งๆนะโอ้ใส่เกลืออันนี้เมื่อกี้ตะบ่ทันพี่น้องอันนี้ใส่เกลือเม็ดจ้ะ ต้องใส่เกลือเม็ดอันนี้ก็กำจัดใส่เยอะไหนชอบ
ชอบฉุน
แบบอะไรนะ
ช
จัดจ้าน
อบฉุนก็อะไรอีกผงชูรสมา
นัว
ผงนัวเนี่ย
โอ้
ใส่เยอะยิ่งอร่อย
แล้วก็พริก
เอาหลับตา
หนีก่อนหนีก่อนพี่น้องพริก
นี่พริกก่อน
สามกระบวยเลยพี่น้อง <laughs> แล้วก็
ไม่กินได้
เอา
อันนู้นใบมะกรูด
นาน จะกิน เอามาใส่
ใบมะกรูดเนี่ย
น้ำตาลเอา
ควับเนี่ย
ถ้าอยากใส่น้ำตาล
ก็ได้เนาะ
หากระเทียมไม่เห็น
นั่น ขาดกระเทียมกระเทียมใหญ่พี่น้องธรรมดาเพิ่นบอกให้กระเทียมน้อยเนาะแต่ว่าของเราบ่มีเนาะ ของเราบ่มีมีแต่กระเทียมใหญ่
กระเทียมน้อยมันจะฉุนดีไง
<laughs> คำว่ากระเทียมนี่มันเดี๋ยวมันจะแฉะเนาะ
ใช่
พาให้แฉะ นี่ใส่ลงไปแล้ว พี่น้อง บ้านไหนอยากแก้ไอ้นั่นจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งมา <laughs> ตำพริกเกลือโคกบ้านโคกเดี๋ยวฝรั่งมา
ก็ข้าวในข้าวได้
ไปเอามา
แล้วเนาะ
ก็ข้าวในข้าวได้งั้นละทิศหนูใครก็เมียไอ้หนูใครก็เมียไอ้หนูถ้าไปไหนก็
ฟังเสียงเหมือนกันเดะเลยนะครับ คกที่แล้วกับคกเนี้ยพี่น้อง
จะเจอ
พี่กับน้องจ้ะ
อ้าวยายน้อยแกมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ ดูเหรอ
<laughs> เหมือนกันไง
เออนั่นแหละ
ประตูพี่สาว
พี่สาว
ก็รูปนะคนละรูปละร่างที่โตทำไม
ก็หน้าก็คล้ายๆ กันไง
คล้ายเฉยๆ แต่
นี่สูตรพริกเกลือบ้านโคกพี่น้อง นี่จ้า แต่เพิ่นบ่ใส่น้ำตาล ถ้าเราชอบน้ำตาลก็ใส่ไปเลย
ใส่ต่างหาก
ใส่ต่างหาก
อันนี้มันจะเก็บไว้ได้นาน ถ้าใส่น้ำตาลมันจะชื้น
อ๋อ พี่น้อง เก็บไว้เป็นปี 2 ปีได้พี่น้อง
ไม่บูดไม่เน่าดอก
ไม่บูดไม่เน่า
แล้วก็ถ้ามีปลาย่างก็ใส่ปลาย่าง ก็เป็นพริกตาเกลือปลาย่าง เคยกินไหม
ก็แบบญาติเขาได้แฟนบ้านโคก เขาบอกว่าให้แฟนเขาห่อข้าวให้ เขาบอกห่อพริกเกลือไปกินกับข้าวเหนียว เพิ่นว่า โอ้ย เปิดมาเขา <laughs> เขายังบ่เคยเนาะ
โอ้ ก็ผัวยายแจ๋วนะ
เออ นั่นแหละ เมียห่อไปให้กิน จิ้มข้าวเหนียว
ทีนี้ก็อายเขา
อ๋อ ไปอายทำไมนะ เราก็ชอบ
มันห่อง่ายนะ พริกตาเกลือ
เออ
แล้วก็ปลาร้าสับ
เออ ก็ห่อง่ายเนาะ ข้าวเหนียวจิ้มเข้าไปก็
ซื้อมาเยอะเขาบอก
ได้
กินได้
เอา
อะไร
ญาติมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี่ป้าทองไปเอาฝรั่งกันเด้อจ้ะ
เอ้า
พี่น้อง
เรานี่ลาปากไว้ที่หนูก็ยังไม่กลับ
<laughs> ลาปาก เดี๋ยวไปเอาฝรั่งกันเด้อจ้ะพี่น้อง ขอตัวก่อนนะคะ